สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ สวนผักที่อังกฤษนะคะ ในบ้านแก้วเนาะเขาเรียกบ้านแก้วเนาะ นี่จ้ะอันนี้ตำลึงจ้า ปลูกปีแรกนะคะ สีต้นเองค่ะอันนี้สีต้นเองนะคะ ก็สูงนะคะเลื้อยขึ้นสูงแล้วนะคะ เอาไปกินรอบนึงแล้วนะคะ นี่ค่ะขึ้นสูงเท่าไม้แล้วนะคะ ดูท่าจะต้อง เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนที่เลื้อยเข้าใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ มาดูผักไผ่นะคะ เขาเรียกผักไผ่เนาะคนกรุงเทพ เขาเรียกผักไผ่เนาะส่วนบ้าน Saeng เขาก็เรียกผักแพรวเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่จ้าอันนี้ผักไผ่หรือผักแพรวนะคะ งามมากเลยเพื่อนๆ ใบใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะดู ดูไซส์ใบนะคะ ใบกับมือนะคะฝ่ามือนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขียวขจีนะคะสวยงามนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรมะกอกเนาะ ต้นมะกอกค่ะเหลืออยู่ต้นเดียวเองนะคะ ปลูกมานะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวเองค่ะ นี่จ้า ผักแพรวผักไผ่สวยๆ จากสวนนะคะ จากสวนผักจ้า สวนผักน้อยๆ อันนี้ก็ผักเขาเรียกผักอะไรเนาะ บ้านเราเพียกผักอะไรนะแมงลักใช่ไหมคะ หรือผักอีตูนะคะผักอีตูอังกฤษนะคะผักอีตูอังกฤษนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทนหนาวมากเลยนะคะไม่ตายนะคะปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ น่าจะสามปีแล้วนะคะไม่ตายนะคะ ยิ่งโตนะคะยิ่งสวยยิ่งงามขึ้นทุกปีทุกปีนะอันนี้เขาขึ้นใหม่นะคะ พอดีตัดกิ่งค่ะอันนี้กิ่งเก่าเขาเนาะพอดีตัดกิ่งเขาออกมั่งนะคะตัดกิ่งเก่าเขาออกมั่ง เขาก็เลยแตกยอดใหม่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะทีนี้เนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะ นี่ค่ะ ไซส์นะ จากอันเก่ากับอันใหม่นะใหญ่มากเลยนะสวยงามเพื่อนๆ Saeng ก็ไม่ได้เอาอะไรลดนะคะ คือน้ำเนาะเพื่อนๆจ๋าน้ำที่เราล้างถ้วยล้างชามถ้าเราเก็บได้ถ้าเราเก็บได้เนาะเก็บใส่ถังใส่ถังนะคะเอาออกมาลดนะคะ นี่ค่ะ ผลก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะออก ออกดอกออกยอดผลมากๆเลยนะคะผักที่เราล้างถ้วยล้างจานนะคะเก็บไว้เลยออกมาลดเลยนะคะไม่ต้องเททิ้งนะคะ ใช้ประโยชน์ได้นะคะผักก็สวยงามด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบ ให้เป็นกำลังใจได้ทำคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบาย